สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกับผมวิเชียรบ้านทุ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือที่ทะเลน้อยนะครับจังหวัดพัทลุงล่องเรือที่ทะเลน้อยนะครับไม่ใช่ล่องเรือหารักนะครับคุณผู้ชมครับ ประวัติความเป็นมาของทะเลน้อยนะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่รอยต่อของอำเภอระโนดนะครับ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลานะครับเป็นเขตรอยต่อนะครับคุณผู้ชมครับประวัติคร่าวๆพอสังเขปนะครับเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 นะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ ในหมู่บ้านรอบๆทะเลน้อยนะครับก็ได้รวมตัวกันนะครับเสนอ ต่อกรมป่าไม้นะครับเพื่อที่จะให้มีการจัดตั้ง อุทยานนกน้ำทะเลน้อยขึ้นนะครับเนื่องจากว่า มีการทำลายนะครับชาวบ้านหรือผู้ไม่ประสงค์หวังดีนะครับ ทำลายสัตว์ป่าสัตว์เหล่านี้ครับเป็นจำนวนมากนะครับ ที่อาศัยอยู่ในทะเลน้อยนะครับจนสัตว์ นกบางชนิดนะครับนกบางชนิดที่อาศัยใบบุญอยู่ในเขตพื้นที่ทะเลน้อยก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง หลังจากนั้นแล้วชาวบ้าน ก็เลย ได้เสนอกรมป่าไม้ให้ตั้งเป็นอุทยานนกน้ำทะเลน้อยนะครับซึ่ง มีมาจนถึงทุกวันนี้เป็นสถานที่แห่งใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่งในพื้นที่ของทะเลน้อยนะครับมีนกจำนวนมากทีเดียวอย่างเช่นนกกาบบัวนะครับนกกาบบัว แล้วก็นกพริกนะครับ นกเป็ดน้ำนะครับนกเป็ดน้ำก็คล้ายๆเป็ดแหละครับอาศัยอยู่ในน้ำหากินอยู่ในน้ำอยู่ในทะเลน้อย นกอีโก้นะครับนกอีโก้นกแฝกแล้วก็นก ช้อนหอยขาวนะครับแล้วก็มีนกหลากหลายนานาชนิดนะครับที่อาศัยอยู่ในอุทยานทะเลน้อยอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็น นกที่หายากนะครับบางสายพันธุ์บางชนิดก็สูญพันธุ์ไปนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงทะเลน้อยหลายคนก็นึกถึงสะพานเอกชัยนะครับ สะพานเอกชัยนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับเป็นสะพานเอกชัยหลังจากนั้นนะครับทางราชการก็ได้ มีการก่อสร้างนะครับมีการก่อสร้างสะพาน เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ แต่เดิมๆโดยพื้นฐานหลักๆชาวบ้านก็ยังเรียกติดปากว่าสะพานเอกชัยนะครับ ได้มีการเปิดใช้สะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับเมื่อวันที่ 9 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2550 นะครับเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นสะพานที่ยาวนะครับยาวมากที่สุดนะครับ5 กิโลโดยประมาณนะครับ5 กิโลเมตรนะครับสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีไฟน้ำ อาศัยอยู่ใน ทะเลน้อยอย่างนี้นะครับไฟน้ำที่เรียกว่าไฟน้ำเพราะว่าไฟเหล่านี้จะมุดน้ำหากิน นะครับกินหญ้าที่อยู่ใต้น้ำนะครับประมาณนี้แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับไฟน้ำเหล่านี้เมื่อเจอน้ำท่วม เจอภัยแล้งก็ได้ ตายเป็นซาก ไปเยอะทีเดียวนะครับไม่ต่ำกว่า 200-300 ตัวนะครับที่ตายไปนะครับซึ่งขณะนี้ไฟน้ำก็มีจำนวน ยังมีจำนวน หลายร้อยตัวอยู่นะครับแต่ว่า ได้สูญเสียได้เสียชีวิตไปเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือพร้อมๆกันนะครับ ครับก็ตอนนี้กำลังล่องเรือไปเรื่อยๆแล้วครับกำลังล่องเรือไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ นั่งพักผ่อนคลายเครียดแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศในการล่องเรือของทะเลน้อยนะครับซึ่งจะมี ผู้ให้บริการนะครับ เขาเรียกว่าให้บริการทางน้ำนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะ นั่งชมวิวทิวทัศน์ชมนกชมสัตว์ต่างๆในทะเลน้อยนะครับ ซึ่งราคาก็ นะครับ400 บาทนะครับ400 บาทแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าขึ้นราคาอย่างครับก็จะขับล่องเรือไปเรื่อยๆวนไปในเขตพื้นที่ของทะเลน้อยนะครับก็มีความสุขดีนะครับเห็นบัวที่สวยสดงดงามเห็นนกนะครับหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในทะเลน้อยก็ขับวนไปวนมาก็ประมาณเกือบๆ1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็วนกลับมาที่เดิมนะครับท่านสนใจก็สามารถที่จะไปล่องเรือหารักหรือล่องเรือเที่ยวชมทัศนียภาพใน อุทยานนกน้ำทะเลน้อยนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง ทั้งหมดได้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวคุณผู้ชมครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ ติดต่อได้ที่หมายเลข 0841 ตอง815นะครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างนะครับปาล่องเรือในทะเลน้อยนะครับถ้ามีโอกาส มีจังหวะมีโอกาสก็ลองไปเที่ยวดูนะครับก็มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งครับเพื่อผ่อนคลาย ชมทัศนียภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงาม ในทะเลน้อยแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ